สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณสมคิดครับ สวัสดีคุณภัทราวดี ภัทราวดีนะครับ สวัสดียี่สิบสี่คนครับ สวัสดีคุณนิดสาวเพชรบูรณ์สวัสดีคุณนพวรรณครับ โอ้มาตื่นแต่เช้าเนาะน้องสาวสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ มื้อนี้ทีมงานคำผุนร่วมมิตรนะครับ ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวัสดีพี่เมย์ครับสวัสดีพี่วิเชษฐ์ครับสวัสดีคุณพัฒครับ ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ แต่เมื่อคืนแล้ว โอ้ปวดหลังแล้วอ่ะ สวัสดีคุณนิดครับสวัสดีพี่พีชาครับ หนาวบ่คะอ้ายบ่หนาวนะครับบ่ทันหนาวนะครับ หนาวบ่บ่หนาวนะครับแต่ว่าบ่มียุงดีตรงที่มันบ่มียุงครับ สวัสดีคุณอ้อยครับสิไปโรงเรียนครับโอ้โฮสถานที่สวัสดีคุณนินเนตรนะครับ นี่พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับสดๆเลยนะครับตอนนี้จากโรงเรียนอนุบาลกบินทร์บุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับพี่น้อง เปลี่ยนหวัด ขออภัยนำ นะครับเสียงอาจจะแหบแข็ง สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับผมตอนนี้ทีมงานมาฮอดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับให้เบิ่งบรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้ ทีมงานกำลังทยอย ตื่น นะครับ กำลังเฮ็ดภารกิจเจ้าของนะครับเพื่อที่เตรียมตั้งเวทีนะครับรอทาง รอทางผู้จัด มา confirm สถานที่ตรงบริเวณ หม้องตั้งนะครับ นี่ เลยลุกขึ้นมาเบิ่งถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สถานที่กว้างขวางมากนะครับเสียงเซ็กซี่ผมเป็นหวัดครับพอดีผมเป็นหวัดนอนถอดเสื้อเมื่อวานนี้อยู่บ้าน นี่นะครับบรรยากาศสดๆเลยนะครับจากโรงเรียนอนุบาล ไปโรงเรียนก่อนนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับผม จากโรงเรียนอนุบาลกระบินบุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรีติดถนนเลยนะครับก่อนที่ฮอด แยกกบินบุรีนะครับเรียนเชิญพี่น้อง เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับที่อยู่ใกล้ๆกบินบุรีนะครับหรือสระแก้วนะครับ มาให้กำลังใจทีมงานคำผุนร่วมมิตรนะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ ที่เบื้องต้นที่ เขาไปอ่านใน เพจผู้จัดนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ เลิกดึกมากนะครับ ต้องเบิ่งสถานการณ์ ว่ามีคนเบิ่งหลายบ่นะครับตอนนี้คือเบิ่งให้พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศสดๆเลยนะครับจากโรงเรียนอนุบาล กระบินบุรีสวัสดีทุกท่านเลยนะครับขอบคุณหลายๆครับ ตั้งแต่เช้าเลยจังไม่ร้อนแมนครับผมทีมงานก็กำลัง เฮ็ดภารกิจส่วนตัวครับกินข้าวอาบน้ำนะครับ เสียต่างเวทีกันแต่เช้าๆเลยนะครับสวัสดีอยากไปทำงานก่อนเด้อจ้ามื้อแรกสิมาเบิ่งไลฟ์ดอกครับผม สวัสดีเจ้าชายไร้ลีลาครับสวัสดีคุณมยุราแสงสว่างครับ สวัสดีเจอรัก จากก็ลืมนะครับให้เบิ่งบรรยากาศสดๆเลยครับตอนนี้ จากโรงเรียนกระบินอนุบาลกบินบุรีนะครับบรรยากาศคือสถานที่กว้างครับโอ้จุได้เป็นหมื่นครับมื้อแลง เรียนเชิญพี่น้องทุกๆคนนะครับ อยู่ใกล้ แถวนี้นะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับเริ่มเต้ย ตั้งแต่ทุ่มครึ่งครับเห็นพอวันอาจจะทุ่มครึ่งนะครับ มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเช้าๆครับพี่น้อง ตอนนี้ ทีมงาน อ้ายชายคอนวอย กำลังเฮ็ดภารกิจนะครับกำลังสิ ลุกตั้งเวทีแต่เช้านะครับเพราะว่ามันร้อนน่าจะร้อนครับมื้อนี้แดดร้อนแน่นอนครับ สถานที่กว้างครับ มาครับเรียนเชิญครับพี่น้อง สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ นี่นะครับ มื้อแลงเมื่อสระแก้วสิแวะเบิ่งกันหน้ามากครับมา อยู่อำเภอใดครับสระแก้วครับ บ่จักอำเภอเนาะ <laughs> บ่จักอำเภอเนาะสระแก้ว สวัสดีครับเตาปิ้งย่างเตาปิ้งย่างแม่ค้ามาหม่อง แม่นครับแม่ค้ามาจองไว้แล้วครับผม อยู่ศรีมโหสถมื้อแลงจวดครับเรียนเชิญครับคุณสมัคร หัตถหัตถกรรมนะครับสวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่อารันบ่ครับ อืม อยู่ใกล้ๆแถวอั่น อิหยังก่อหมู่ผมก็อยู่หั้นเดะอรัญ กุดน้ำใสบ่แม่นบ่ครับ บัตรออนไลน์บัตรออนไลน์บ่มีครับบ่มีบัตรออนไลน์นะครับผมเพราะว่าคำผุนบ่ค่อยเน้นเฮ็ดกลุ่มปิดนะครับถ้าไลฟ์คือไลฟ์สดพอนี่ไลฟ์สดชมฟรีอย่างเดียวครับ สโลแกนคำผุน ถ้ามี บัตรกลุ่มปิดก็คือ เป็นวาระวาระไปนะครับส่วนมากสิเป็น ขอให้ปังๆเด้อตากล้องครับผมขอบคุณหลายๆครับ ส่วนมากสิเป็นไลฟ์สดกลุ่มเปิดมากกว่านะครับคำผุนร่วมมิตรเราเน้น ให้พี่น้อง เบิ่งชมฟรีครับสโลแกนพ่อคือ ให้ทุกคนชมฟรีนะครับ นี่สถานที่กว้างครับมื้อแลงเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับที่ อยู่ใกล้ๆนะครับผม อยู่ใกล้ๆโรงเรียนอนุบาลกบินทร์บุรีนะครับเรียนเชิญเลยนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ สวัสดี หกสิบท่านนะครับ ตื่นแต่เช้า เป็นกำลังใจให้ผุนค่ะขอบคุณหลายๆครับ อาบน้ำกิน อาบน้ำกินข้าวอ้ายเว้ามวนดีขอบคุณหลายๆครับ สาวนางบ้านนอกสวัสดีนะครับ นี่ครับทีมงานมาฮอดตั้งแต่มื้อคืน ตีหนึ่งครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้คำผุนร่วมมิตรนำแน่นะครับนี่รถจอด เรียงสายลายเลยนะครับ ทีมงานกำลังตื่นเฮ็ดภารกิจกำลังลุกภารกิจครับสิได้ ตั้งเวทีนะครับ เต้ยโสตายแน่นอนครับพี่น้องมื้อแลง เดี๋ยวผม จะไปหาเบิ่ง สัญญาณ Wi-Fi ก่อนนะครับสิได้ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนำมื้อแลงนะครับ อย่าลืม สวัสดีคุณน้ำอ้อยครับสวัสดีคุณ คิงหรือคุณปิง <laughs> ปังปังครับขอบคุณที่ไลฟ์สดชมฟรีชอบชอบชอบคำผุนแบบสบายๆเลยแมนครับสโลแกนพ่อก็คือ ไลฟ์สดไลฟ์สดชมฟรีไปโลดนะครับ เพราะว่า พี่น้องก็อยากเบิ่งครับผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นก็อยากเบิ่งนะครับอยู่อยู่ใกล้เพิ่นมาบ่ได้ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ลำไพครับ สวัสดีคุณสมพานนะครับ รอชมจ้าถ้าชมฟรีเป็นกำลังใจให้ครับแม่นครับ ถ้ามีสัญญาณนี่ผมไลฟ์แน่นอนครับมื้อแลง แต่คิดว่าน่าจะมีนะครับเพราะว่ามันอยู่ในเมืองกบินทร์บุรีอยู่นะครับ บ่อยากไลฟ์เอามือถือไลฟ์ไหมครับมัน อืมมันซูมบ่ได้นะครับ ถ้ามันไลฟ์มือถือมันก็ส่ำตั้งโทรศัพท์ถิ้มไว้ซื่อเนาะ ถ้าไล่พันกล่องมันยังซูมได้นะสวัสดีพี่บุภาครับ สวัสดีคุณสมปองนะครับรักคำผุนเป็นคำผุนครับ แม่นครับพอครับ <coughs> พอบอกว่า คำผุนก็คือคำผุนครับบ่ต้องไปเปรียบเทียบกับไผครับ เข้ากับเป็นคำผุนเด้อลูก นะครับ สถานที่กว้างครับมื้อแลงลงเครื่องบินได้เลยครับพี่น้อง เรียนเชิญนะครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ เรียนเชิญนะครับถนนติดถนนใหญ่เลยครับนี่ถนนติดถนนใหญ่ อยู่ก่อนสิฮอดอำเภอกบินทร์บุรีนะครับโรงเรียนอนุบาลกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ขอบคุณครับ คำผุนปังๆเด้อกำลังใจที่บ้านครับ มื้อแลงไลฟ์สดเพลงคูรูได้นะจ๊ะ <laughs> มื้อแลงไล่ มื้อแลงไล่เพลงคูรูได้จะมื้อนั้นผมก็ไล่เลยครับมื้ออยู่เมืองพ้นผมก็ไล่นะครับคูรูผมซูมบักอย่างคักเลยนะครับ แล้วมื้อนี้ต้องเบิ่ง ต้องเบิ่งว่า ผมสิอยู่ไกลได้ส่ำใดนะครับเพราะว่าสถานที่มันกว้างแรงนะครับ มันกว้างเพราะว่าคันไปอยู่ผมไปอยู่ใกล้กล้องมันสิสั่นนะครับ บ่อยากผมบ่อยากเอามือถือไลฟ์นะครับ ถ้ามือถือไลฟ์มันซูมบ่ได้ครับซูมมันซูมบ่งามเลยครับถ้าเอากล้องมันซูมคนเห็นชัด นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจครับมื้อแลงที่ไลฟ์สด ให้เบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ ตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามาให้เบิ่งครับบรรยากาศ พี่น้อง นี่ว่าสถานที่เราเป็นจั่งใดมื้อแลง บ่มีฝนนะครับบ่น่าสิมีฝนครับแจ้งโคโลอยู่ครับนี่ตอนนี้ แดดเปรี้ยงนะครับ มาฮอดตั้งแต่ ตีหนึ่งแล้วนะครับ กินข้าวรักษาสุขภาพเด้อค่ะขอบคุณหลายๆครับ จะได้กินข้าวแล้วครับมาไลฟ์ให้พี่น้อง เอฟ ซี ของคำผุนร่วมมิตรได้เบิ่งบรรยากาศ นี่ก่อนนะครับ ว่า เรามาฮอดหน้างานแล้วนะครับตอนนี้รอ ทีมงานกินข้าวแล้วก็ ลงของนะครับ ลงเวทีนะครับสวัสดีคุณเบียร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ มาอะไรแต่เช้าเลย
อ๋อหนูมาดูคือเดี๋ยวให้เวทีเขาหันหันหน้าเข้าไปในป่า
อันนี้พี่เป็นผู้ผู้จัดใช่ไหม
ใช่ครับ
เหรอ
อันนี้เจ้าพ่อวิทูลไหม
ไม่ใช่พ่อยังไม่มา
อ้าวพ่อยังไม่มาอีกเหรอ
อันนี้พี่อะไรครับ
ต๊อบครับต๊อบ
ฮะ
ต๊อบ
พี่ต๊อบคือ
ผู้จัด
คือคนจัดงานใช่ไหม
ใช่ครับก็คือคนคือแบบเป็นสถานที่ให้ทั้งหมดเลย
เหรอ
ครับกับที่กับของเออ ของของเจ้าพ่อใหญ่ก็คือของ
หมอลำสเตชัน
ใช่ครับอืมใช่
อ๋อให้หันหน้าไปทางไหน
ใช่ครับ หันหน้าก็คือหันหน้าเข้าไปในป่าคือหันหน้าตะแคงใส่อาคารเรียนจะหันหน้าเข้าอาคารเรียนไม่ได้แต่กระจกโรงเรียนแตก คือเราก็เกรงใจเขา
อันนี้อันนี้ผมถ้าผมตั้งเวทีแล้วผมไม่ย้ายนะ
โอเคตามนี้เลยครับเพราะว่าตกลงคุยกับโรงเรียนแล้วครับหันหน้าคือป่าป่ามันอยู่ฝั่งนี้ครับให้หันหน้าเข้าป่าไปเลย
เหรอ งั้นงั้นงั้นพี่มาคุยกับ
แจ้งแจ้งเข้าไปแล้วครับแจ้งเข้าไปแล้วเมื่อเช้านี้
แจ้งใคร
แจ้งไอ้คอนวอยไปแล้ว
อ๋อแจ้งไปแล้วเนาะ
ครับแต่ว่าพอสักเที่ยงคืนปิดเบสลงเบาเบสลงเลย
เหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ไม่เดือดร้อนกัน แต่คือเบสแต่กลางตรงไหนก็คือเบาเบาเบสลงครับ
บอ ปกติปกติคนมาหมอลำมาคนเยอะไหมครับ
ก็อยู่นี่คนเยอะแต่วันนั้นนะก็มีวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาก็คือศิลปินอะไรก็คนก็
เหรอ ไม่ค่อยเยอะ
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็คือมันมันตรงกับวันธรรมดาด้วยและ
วัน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 นี้วันวันนี้วันอะไร
วันศุกร์
วันนี้วันศุกร์เหรอ
ใช่ครับพรุ่งนี้วันหยุด
คนน่าจะเยอะอยู่เนาะ
คนเยอะ
เนี่ยผมไลฟ์สดอยู่พี่
ไม่เชื่อ
ผมไลฟ์สดอยู่แล้วนี่
ครับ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 
พูดให้ผมหน่อยเชิญชวนให้หน่อย
ก็ขอเชิญชวนนะครับที่โรงเรียนอนุบาลกบินทร์บุรี อยู่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินทร์บุรีนะครับของหมอลำสเตชัน
ครับ
เล่นฮอดซอดแจ้งเลยครับ
เขาแจ้งเลยเหรอ
ครับตีห้าครับให้เลิกตีห้า
ตีห้าห้าสิบเก้า
ก็ตีห้าประมาณนั้นแหละครับ ก็ต่อไปแล้ววันที่ยี่สิบแปดพบกันนะครับที่ข้างปั๊มปตทนวนครอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับ
<laughs> โอ้แสดงว่ามากับหมอลำหมอลำสเตชันจริงนะนี่
ใช่ครับ
รู้คิวเลย
ครับ
วันที่สามสิบเอ็ดด้วยไหม
สามสิบเอ็ด
วัดสะพานสี นู่น
ใช่
สกลนคร
ยังผมไม่ได้ไปครับเพราะว่าอยู่นี่ไม่ใช่ครับเพราะว่าบ้านอยู่นี่ครับบ้านอยู่ในเมืองปราจีนครับ
<laughs> อ๋อเหรอ เหรอ
ครับ
สอดแจ้งเลยเหรอ
สอดแจ้งครับเล่นตลอด
เนี่ย <laughs> สอดแจ้ง
สอดแจ้งทุกงาน
เจ้าภาพผมบอกว่าสอดแจ้งมานะ
แล้วก็วันที่สองธันวาพบกัน
สวัสดีทุกท่านครับ
อีสานนครศิลป์เล่นที่น่าจะเป็นสนามโรงเรียนอนุบาลนี่แหละครับ
เหรอ
ใช่ครับแล้วก็จะมีมาเรื่อยๆครับ
อืม
ใช่ครับ
อันนี้ประอันนี้ประสานกับโรงเรียนไหมนี่
เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ประสานให้ผมหน่อยว่าขอ ไวไฟ ให้หมอลำหน่อย
อ๋อได้เลยครับเดี๋ยวผมขอให้ครับเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวผมขอให้ต้องรอผออย่างเดียวครับผอยังไม่มา
เข้ามาไหมวันนี้
เข้ามาครับเพราะว่าผมต้องทำหนังสือสัญญา
เหรอ
อนุมัติคุยกับโรงเรียนเรียบร้อยแล้วครับ เออ
พี่พี่รบกวนคุยกับผอให้หน่อยนะว่าหมอลำเขาเขาขอขอยืม ไวไฟ หน่อย
อ๋อได้ได้ได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับ
เนาะ ผมว่าจะไลฟ์สดคืนนี้ได้เนาะ
อ๋อได้ครับไม่ใช่ปัญหา
อันนี้พี่คุยกับคอนวอยแล้วเนาะเขารู้เนาะ
ครับคุยแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวตอนเดี๋ยวเขาตั้งเดี๋ยวเขามาตั้งไอ้มิกเดี๋ยวต๊อบจะคุยกับเขาอีก
หันหันไปทางนู้นหันเข้าอาคารเรียน
หันตะแคงเข้าไปในป่านี้ครับหันตะแคงเข้าไปในนี้เพราะเวทีจะตั้งฝั่งตรงนี้ครับนี่ตรงนี้
โอ้
หันตะแคงเพราะรู้ว่าจะอยู่ตรงกลางสังกะสีตรงนี้พอดีครับตรงไฟไฟสองต้นพอดี
แต่กลางคืนให้รถเบรนลง
กลางคืนเที่ยงคืนก็คือปกติก็คือเปิดไปตามปกติอยู่แล้วพอเที่ยงคืนปุ๊บเบาเบสลงเลย
นิดหน่อย
ไม่นิดหน่อยก็คือเบาลงก็คือเสียงเสียงให้ได้ระแวกก็คือไม่เกินจากวัดเพราะว่าอยู่ข้างๆเดี๋ยวมันจะดังเกินเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อ๋อเหรอ
limit ก็คือเดี๋ยวเราจะโดน
โอเคโอเคครับรู้เรื่อง
ครับ
เนาะ
ครับ
ครับขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ไม่มาแล้วครับ พ่อค้าแม่ค้ามาแล้วครับพี่น้อง
ลุงมาขายอะไรเอ่ย
ลุงขายยังครับนี่
ขายก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยวมาเช้าเถอะมื้อนี้
ก๋วยเตี๋ยวโอมา
วันเจ้าตรงนั้น
มาจองล็อกบ่
ครับจะ
ครับมาสองล็อก
โอ
ของลุงกี่ล็อกนะเหมือน้
สองล็อก
เราเชิญ
สอง
เหมือนเดิม
ครับพี่น้อง
ล็อกเหมือนเดิมเนาะก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ตอนนี้
ก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ฝั่งนู้น
จะ ใช่
สวัสดีค่ะ
confirm จากคนจัดแล้วนะครับน่าจะเกือบซอด
อยู่ฝั่งนู้น
น่าจะซอดแจ้งนะครับ คืนนี้
แล้วก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ต่อตามหนูไปไหมหนูอยู่ไปนวนคร
นะครับ เรียนเชิญพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆนะครับ
ที่ปทุมธานีคน
มาเรียนเชิญเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านครับเจ็ดสิบคนนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศสดๆนะครับ ตอนนี้คือจากโรงเรียนอนุบาลกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ฝากคิวงาน ของคำผุนร่วมมิตรน้ำแน่กันแล้วกันครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ปราจีนบุรีนะครับมื้ออื่นอยู่ปั๊มข้างปั๊มปตทนวนครนะครับ ยี่สิบเก้า บ่มีงานครับ มันย่านมันไปบ่ทันครับเพราะว่าย่านไปบ่ทันนะครับสามสิบอยู่ที่อำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ สามสิบเอ็ดอยู่จังหวัดสกลนครนะครับจังไดฝากพี่น้องซอยเป็นกำลังใจ สี่คิวงานนี้นำแน่กันแล้วกันนะครับส่งท้ายเดือนนี้เนาะครับเนาะ เดือนหน้าเขาจวดเต็มเดือนเลยครับ น่าจะเกือบเต็มเดือนนะครับยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกงานนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้คำผุนร่วมมิตรนำแน่กันแล้วกันนะครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พี่น้องเดี๋ยวช่วง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆเฮาสิมา ไล่เบิ่ง ตอนตั้งเวทีนะครับ พี่น้องขออนุญาตไป อาบน้ำกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้พบพ้อกันใหม่นะครับส่วน เนาะครับเนาะ นี่นะครับ ตอนนี้ทีมงาน ลุกแล้วนะครับ กำลังเตรียมติดตั้งเวทีนะครับมื้อแลงสอดแจ้งนำกันนะครับ พี่น้องครับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆสิมาไล่ให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับผม สวัสดีครับ